เอาไม่ยายค่อยลืมเอาแก้วเอาจอกแก้วมานำแหม
เอาเอ้ยก็อย่าลืมมาไปส่งข่อยตัว
ถ่ายไปนะ
เอาพากันมาแต่ไสล่ะฮะน่ะ
เอาไปยายศูนย์
เออ
เอา พากันมาจังได๋ค่ำมืดเปิดตา
โอ้ยพากันไปถามข่าวพ่อใหญ่บุญข่าวว่าเราเขาโรงพยาบาลซั่นเด้
โอ
เจ้าบ่ได้ยินติ
้ ผู้ใหญ่บุญนั่นผู้บ่าวเจ้าหั่น
เออ
แล้ว
ไม่เขาโรงพยาบาล
เราป่วยอืม
เออ
เขาได้ไปหยังล่ะ
โอ้เราจะไปหาค่าดองให้ข่อย
โอ้
เออเขามาเสนอเงินให้เราเราหลุดไปรับจ้างเขา
เราไปเฮ็ดงานนำก่อนหาเงินมาให้เอาค่าดองเจ้าหั่น
เราไปรับจ้างเซิงผู้ใหญ่
ฮะ ไปรับจ้างเซิงวะนะ
รับจ้างเซิง
เออ
ไม่มาบอกมันจะไปนำแต่ที่เนี่ยที่ว่าได้ข่าวว่าจะเอาเงินมาค่าดองเจ้าหั่นบ่
นั่นละนั่นละข่อยห้ามก็บ่ฟัง
โอ้ ยเจ้าก็จะไปเฮ็ดบาปเล่าเนาะ
โอ้ยเว้ามากกว่ากะจังว่าข่อยคิดนำเล่าอยู่นี่ล่ะ
ว้าย โอ้ย มันไปไปหาเสียได้เรื่องหมู่นั่น
เฮ็ดจังไดล่ะหึ
มันตายร้อยทั้งร้อยได้
อันข่อยก็เลยสิเป็นบาปเป็นกรรมย้อนเล่าได้บาทนี่
จังได๋ยังได้ไปรับจ้างเซิงสนุกรายละเอียดมันหั่น
โอ้ยเราว่าเขาเสนอเงินให้เออ แต่ว่าหังไปอยู่น้ำเขาเออ
โอ้ไปอยู่นำเขา
เขาเอาเงินให้เราน่ะสามแสน
เจ้าว่า
โอ้
โอ้ยเจ้าของเฒ่าแล้วได้ไปหาวใส่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นเก่งสุดตัว
อืม
ผู้ใดคือใจปั้มใช่ป่ะ
อืม
เอามีใหญ่มีอยู่ข้างเฮือนเราหั่นเด้แล้วว่าหั่น
โอ้โอ้ยไม่ห่างตัวหั่น
นั่นละ
เอาเงินไหลได้ใหญ่เนี่ย
เฮ็ดท่าใดแล้วเจ้า
อืม
โอ้ยไปหาเฮ็ดทั่วทีปเนาะพ่อใหญ่ก็ได้
จังว่าข่อยคือนำเล่าอยู่นี่ล่ะ
เออถ้าคนหนุ่มคนแน่นอยู่สิตายได้คันไปหาใส่เรื่องหมู่นี่
แม่นแล้วก็จะไปเบือนใส่ยายนั้นแล้วก็จะมาโป๊ะค่าดองยายทางนี้
โอ้ โอ้ยมันสิรอดมือเราบ่เรา
บ่ฮอดข่อยดอกข่อยเบิ่งอยู่นี่
เราสิใส่สะบักสะบอมมันรอดตายบ่สิมาฮอดเจ้า
แต่ว่าข่อยสิไปบืนเอาจังไดแล้ว สิชวนกันไปเยี่ยมเราอยู่เดี๋ยวนี้
เงินนั่น ไปเยี่ยมเราเนี่ยโอ้ยเงินแต่สามแสนเนาะ
ก็เลยตูนเนาะเฮ็ดจังไดล่ะ
เออ แล้วบ่รอดหรอกเขาว่าบ่ทันได้ได้พอหมื่นดอกตายก่อน
แม่น
ข้อยก็สิไปอันบอกเราซะดอกข่อยบ่เอาแล้วล่ะอืม
โอ้ เว้าก็ยังสิไปซ้ำเติมเราเราก็เลยยังสะบักสะบอบอยู่จะไปเว้ามันก็หักก็ล่องแก่ผู้เฒ่าได้
บ่ อันสมมุติเรามีเครื่องนึงหั่นนะข่อยสิเอาเครื่องเดียวก็พอดอกอืม
โอ้ยเรื่องนั้นเขาว่าจะว่างไว้ก่อนจะบ่ต้องไปเว้าเราสิเสียกำลังใจเด้
อืม จังว่าเราอัน
เออเจ้าก็ไปเยี่ยมเราโลดแล้วก็บ่ต้องไปเว้าเรื่องนั้นให้เราเศร้าซะก่อนออกโรงพยาบาลซะก่อนจังเว้ากัน
เจ้าบ่ไปนำหมู่ข่อยบ่
อืมแม่น
โรงพยาบาล
เขาว่าอยู่ ไอ ซี ยู พุ่นเด้จักสิรอดบ่รอดนี่
ไว้
เออ
ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่ไปบ่พ่อใหญ่เป็นกำลังใจเรา
กับผู้เฒ่าเนาะฮึ
โอ้ยโรงพยาบาลกับวัดนี่ข้อยบ่ค่อยถนัดปานใดนะเว้ย คาราโอเกะก็คืออยู่
โอ้ยแม่นอยู่ดอกเจ้าหั่น
โอ้ย เมืองก่อนเมืองก่อนมื้ออื่นบ่สิไปจักโมง
จังว่าข่อยสิไปถามรถเขาเจ้าหั่นเขาเจ้าสิว่างพาไปแต่เช้าบ่ซั่นนะ
โอ้ยมาสร้างว่าแต่เนาะไปแจ้งได้ไปเก่งเสียเหล่าเฮาเสียของตายทั้งร้อยทั้งร้อยเลย บ่สมบ่สวยดอก
เออก็สิว่าเจ้าของอันเฮ็ดได้ก็สิบืนใส่ตัวเนาะ
เออ
โอ้ยกระว่ามันเราสิไปรับจ้างรับใบเฮ็ดงานนี่ว่าคือสิเก่งแท้สนุก
โอ้ยก็บ่แล้วนะ
โอ้ยไปเซิงรับจ้าง
โอ้ยจะว่าข่อยคือนำอยู่เดียวนี่หั่น